ยี่สิบสองแล้ว
ยี่สิบสองพ่อ
ยี่
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
สองแล้วบ้านใหญ่ขึ้นไหม
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
มาเลขเล่าเหรอยังมาขอเลขไทยเพิ่นไหม
โอ้ยอ้วนมึงเห็นอ้วนมึงเห็นคืออยู่ได้อ้วนเด้อ เห็นคืออยู่
เห็นแม่ตู้เค
มาพอปูนาครับขันเด้อ
สาธุ
อ่ามาฝ่าฝ่ากับฝ่าฝ่าเนี่ยถ่ายแป้งก่อน
ค่ะแป้ง
อยู่ใส่ทูบอยู่ใส่บ่
เอาทูบนะยื่นนั่นนะแม่เออนั่นนั่นละเอาได้เลยแม่ทูบ
เอามาเก้าดอก
พ่อเฮ็ดทางทางไม่คือ
มึงดู
พี่น้องรอรุ่นรอรุ่นพี่น้องค่ะรอรุ่นเรียกเราวันนี้
แม่มานั่งข้างพี่นะแม่มานั่งพี่เลย เออ
ให้จะใส่ของปู ใส่ของปูนะ
มันบ่ได้มันสิล่มเมื่อนั้นผูกข่อยหัวซุบกอกล้วย
จะไปทางนั้น
ข่อยล่มขาข่อยอ่อน
ทาแป้งก่อน แต่ว่าถ้าคุณจูจาหาแลนเนาะ
นี่แล้วมันจะค่อยของแท้ปู
ลูกก็เขาแต่เห็นเพิ่นได้พอลูกไปขอที่อยู่น้ำมันเบาอุดรโอ้เบาเหลือหน่อยเบาเหลือหน่อย
โอ้ยเห็นอยู่เห็นพักกันลงห้วยมันจะได้อีกเนาะเนี่ยว่า จะได้อีกเนาะเนี่ยว่าท่านเนี่ย ถ่ายได้ยังวะ
ทายแล้วได้เนี่ยพ่อ
ถ่ายรถถ่ายรถเอาเริ่มถ่ายพี่น้องฟังไปได้เห็นกัน
มันสมบูรณ์มันไปก็ดีเลย นี่มันสมบูรณ์เลย มันสมบูรณ์มันเจ้าปลูก
มันพันอะไร
ได้ไงก็ดี
พันอะไร
แปด
เอานี่ออก
เอาตัวนี้มาลงเอาตัวนี้มาลง
ปากต้องไป
มึงดูผลยังเป็น เหล็กเมืองเกินก็หน่วยกล้วยอยู่พุ่นน่ะ
ท่านถือคนนาไป
เรียบร้อย
ถ้าพอท่านถือคนนามันบ่ดังเด้ มันต้องถือคนนาซะก่อนนี้แมวมูเนี่ย แต่เบิ่งใช่ไหมเมื่อนี้พ่อนาคพ่อปู่นาคถือยังแน่นี่ ถือยังกระช่างแต่ถ้าว่ามื่อนี้ขอให้ถือเลขซะก่อน
สาธุ
ไปจังไดก็พ่อ
พ่อบอกไหมเนี่ย
ถือยังกระช่างแต่ว่ามื่อนี้ขอให้ถือเลขซะก่อน
สาธุ
ถูกอะไรก็แล้วแต่
เริ่มไปที่คอ ตำเล่ามานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อดรอไม่ได้พี่น้องเลยอดรอแล้ว ลาวันนี้ยี่สิบสองกยหกแปดจ้า
ยินต้นตะเคียนเนี่ยนี่เหงายังยัง ต้นตะเคียนเหงายังยัง
ต้นตะเคียนก็มีได้พ่อ
มันตายไปถวายวัด
เห็นว่าเมื่อนั่งกูได้อยู่แม่ตะเคียนหกสี่เก้าเห็นว่า
อืม
มันออกหกสี่หกเห็นว่านั่น
จ้ะ
อืม
เห็นหกสี่เก้า
เก้ากลับหัว
เออมันก็พากันได้เห็นว่ามือพาชุดนี้ไปเอาเลขเห็นว่า
ที่พ่อ
จ้ะ
จ้ะ
มือวันที่สามสิบคืนวันที่สามสิบผมก็สิขอเลขไงอยู่หัน เพราะว่าวันที่สามสิบช่วงที่มานอนวันที่หนึ่งกับอันวันเกิดปู โจก็สิบ่ไปแต่วันที่สามสิบพี่บ่
มาเลย
แต่ทายถ้ำทายนั่นทายนี่
ดูจัง
อ่ะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทุรัตนะตยัสสะครูอุปชาจาริยังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพสิทธิสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุสาธุสาธุสาธุเด้อ
อยู่ในข้ามปอ
เดินลงไป
ข้าพระพุทธเจ้าขอวัฒนังไหวคุณพระไตรแก้วในสามน้ำสาเลือนประเสริฐเป็นผู้เลิศสุดแล้วน้ำแก้วสามประการข้าพระพุทธเจ้าได้ย่อยกขันคู่ขึ้นเพียงตาขันสมมายกขึ้นเพียงเก่าคว่ำจาวอได้อ่อนยอมข้าได้จอมผู้จันเจ้าผู้ยังคุณอประเสริฐบันดาลให้เลยลำบ่อายแท้แก่มงคลแม่นเขามีวีซ่าไงใส่มาล่องพ่อหอยแม่นเขามีวีซ่าหน่อยใส่มาล่องพ่อพันยาให้ขันถัดมังทลายลมเสื่อมสูญคุณจึงเกิดเกียรขาเพี้ยนพำพำจมอย่าได้ลมแพ้ได้คุณใส่ขอล่องขวางว่าไพ่ให้อันตรายมาบังเบียดมีทั้งเสียดปากว่าวให้เขาแพ้แก่ตัวที่ทอนสาธุเด้อ
หอมบดหอมบด ดูน้ำผ้า
ขอพลาพรคู่ในลำหนุนน้ำสิทธิเดชทั้งพระเวทพร้อมจอมคาให้ยุนิสิทธิการมหาสิทธิเดชอัครเวทมหาคาถังสิทธิการยะหมะสุจีปุริสิทธิสาโหมสาธุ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 ชยามาอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังภิวาเทมิสวากาโตภะคะวตาธัมโมธัมมนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาอามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมจินังปาเทจะอาจาริยสัพพทัง มาขานาทัสนังภูเมสุเกวะสเกสุพระมเทเวมิติเกกาหามิปิปริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายะเมมาเหสุงตัสเตสาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเตพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆารวตามิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายะตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจสิทธิลาโภนิอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสาลาภัสสิทธิภวันตุเมอังอาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคกันตปริตังปิยังมะมะนาชาเรติ สาธุสกเกกเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตริเกวิมาเน
กูไปว่ากันกินแล้ว
ทีเปรเทจะข้าเมตรุวนาคาเนเคหวัตุไมเคเต ภูมาจยันตุเทวาชรธารวิสมิย ขคตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุ
มันมันต้องเฮ็ดพวก
ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุ
แถวที่มันบ่
คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ตลอดถึงเทพภูมิเทวดาลูกขเทวดาธรรมเทวดาพระทนังเทวดาศาสตร์ถึงเทวดาบริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้น
หายแซวซะ
พุทธกายสิทธิเทวรักษาวันก็ดีรักษาเดือนก็ดีรักษาปีก็ดีรักษาทิศก็ดีทิศตะวันออกก็ดีทิศตะวันตกก็ดีหัวนอนและปลายตีนก็ดีเทวรักษาวันอังคารก็ดีวันพุธก็ดีวันพฤหัสก็ดีวันศุกร์ก็ดีวันเสาร์ก็ดีวันอาทิตย์ก็ดีวันจันทร์ก็ดีสุดที่นางเรวะศักดิ์สิทธิ์รูปท้าวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่จะเพื่อนปฏิเวโชนี้ขอเจตนาขอมาช่วยเหลือในพิธีขอเลขอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้นำขันหามาพร้อมด้วยดอกไม้เทียนธูปต่างๆมาขอนำเพศภูมิเทวดาทั้งหลายมือนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอเลขลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้หมุนพุนละสีเวนอยู่ทั้งสปปลาวพุนละเด้อสองทุ่มกว่าสองทุ่มยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่าเขาหมุนตัวใดก็ให้มาออกตัวพวกขาอยู่นี่ขอนางกวนแม่นาธรณีอีทีนาคารสตาพระแม่ธรณีทั้งหลายอีทีนาอาราสตินาโบตา นาพุทธนามาเทวนาอุตตมรสตยนะอัตนกลิสิติยนะกุบารสตยนะกุมกติอัตนกโลโสยนะพุทธมหาอิตินากลาสายนะพุทธมตาติตินะโมตมตินาการสาสิยนะพุทธมลาบลาภุขานิมนต์อาจนกลาสาอิติอิตินาโรโสมโรโสยนะกุรมกรสตยนะอุตตมาลิสิ อืม อ่า เลขะยันตังอัครคาตสตังอุปจตินะโมพุทธายะกะโลโหติสมโอจะลงมาบังเกิดเป็นเลขลาวพัฒนาสองตัวล่างและสามตัวบนงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาคัจฉยะคัจฉหิ เลขะสันตังอีระอุตระอตุปัสสติอิตินากโรสุยนะกุภาอัตนากลาสตินาโมราสตินาตานากตินาอุลุมกลาสยนะอุธรรมลาสยนะพุทธมหะอ่ะ เจ้าหูเจ้าตาให้ลูกผู้ขาเห็นเนี่ยเด้ออีแม่ตอนนี้ทั้งหลายเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานทั้งหลายก็ได้ อ่าลูกหลานได้แต่งขันคอยย่อขันมาให้ผู้ขา มาเป็นซื้อได้ยินแต่ซื้อแต่เสียงว่าหวดปอนฟักกันออกเลขง่ายจังๆว่ะ
แม่น
โอ้งวดนี้ก็เลยอยากมาขอเลขเล่าเนี่ยเอาฮ้อนๆนี่แหละอีแม่พอได้กินได้สั่งได้ท่านได้แปลงนี่เด้อ ให้เห็นกับหูดูกับตารถ เอาขึ้นชัดๆให้ลูกให้เต้าเห็นมึงดูเอา
อ่าผู้ใดตาดี เบิ่งซอยกัน
ตาดีได้ตาไปเสียอีทีนาคารสตายนาเลขะอุตมาลสาติเตมโรโคตุมาลาลูกขึ้นเห็นเด้อลูกขึ้นเห็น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 เห็นเห็นเห็นท่านตูหันตาอุตมาลสาอิตินาสะตุตมาลสาจิติอิตินากโลสุยนะโคภาตินานาตุมาริสิ
อู้ฟ้ามืดมัวแล้วมาแล้ว
ชัดๆงามๆมีแม่โอ้เขียนคำว่ารวยให้ลูกให้เต้าก่อนแล้วเนาะเอา
สาธ
สาธุ
ุ
รวยให้ละ
รวยรวยรว
เออเออรวยเด้อแม่เด้
ย รวยรวยรวย
อ
เอาชัดๆได้แม่มื้อนี้
แม่รวยรวย
เขียนคำว่ารวยก่อนเลย
เอาให้ชัดๆเห็น
รวย
ตี
ชัดๆเด้อ
รวยรวยแม่รวย
เออเขียนคำว่ารวยก่อนเด้อเด้อพี่น้อง
เห็นชัดๆนี่อ่า
รวย ป้าก็เห็นเด้
อืม อืม
อ
อ่าเห็นเห็นชัดๆเห็นชัด งาม
อืมสาธุ
สาธุเอา
งามแล้วเอา เอาปากกากับกระดาษจดไว้ว่าว่าหลายดอกขึ้นมาเห็นเห็นแล้ว
สาธุอยู่ใส่หลับปากกากับกระดาษบาทนี่
อืม
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
โอ้สี่
แปดสาธุ
สาธุ
สี่หนึ่งแปดเด้อเอา
สาธ
มีแต่กระดาษปากกาบ่มี
อืมุเอาเห็นชัดๆนะเห็นงามๆหลายเลขสี่ก็ได้เลขสี่อยู่ข้างบนเลขหนึ่งแปดอยู่ข้าง
สี่หนึ่งแปดนะคะพี่น้องเด้อสี่
คนลูกอยู่แม่
ล่าง
สี่หนึ่งปิดคนลุกกันวะ
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อเอา
สาธุ
เห็นชัดๆได้ละบัดเนี่ย
ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมือนี้สี่หนึ่งแปดปูแล้ว
แต่ว่าเลขสิบ
สี่หนึ่ง
ให้แล้ว
แปดงามคักงามเนี่ย
ค่ะพ่อโอ
เนี่ย สิบ
เลขสิบ
สาธุ
แปด
แปดอยู่ล่างนี่งามคักงามเนี่ยอีหลี
อืมจัดไปพี่น้องอัด
ค่ะจัดไปค่ะ
อ่า
ได้อัดจัดได้จัดค่ะพี่น้อง
สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ
แนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องเนาะ
นี่เหลียวบ่ไอ้นี่ยังงามคักงามเนี่ยอยู่เลขหนึ่งแปดนี่
อืมสาธุ
โอ้ยอะไรอีแม่เอ้ยอีแม่กล้วยเอ้ย อีแม่ธรณีทั้งหลายปกพุ่มเทวดาทั้งหลายก็ได้เมื่อลูกเต้าสากมาหามือแรงก็ให้เพ่งเพ่งเราเด้อสี่หนึ่งแปดรถ เอาสี่หนึ่งแปดรถเด้อมือแรงเด้อเอา
สาธ
เอาค่ะพีุ่น้องค่ะขอให้โชคดีมีใช่สี่หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งแปดสาธุสาธุ
เอา เอาบ่โดนนี้ปูนาคเอาบ่คือบ้านคือเมืองเขา เฮ็ดหยังทำหยังว่าเอาโดนหรอก
มีปากกาว่า
โอ้ย
จำเอาจำเอาได้
ไปเปิดให้เจ้าฟัง
อาทุกขปตายเจนิทุขาพ
เออ
ดังคัก
ยปตายเจนิพยาโสกปตายเจนิโสกาโหตุทั้งหมดนี้เพื่อเลขลาวพัฒนา
สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดพี่น้องเอ้ย
เลขสามตัวนึงเจ้าสิลืม
สองตัวล่างและสาม